ไอ้นุก
เอ้า
ผู้ใดน่ะ
เอา ไปนอนแล้ว
อีอยาว่า
ไปนอนแล้วที่ไหนเขาเอินตัวมานอนนั่นหรอตัวมากเดียวเขาเลยไปมานอน
เอาอย่าไปบ่น่ะ
เอากลับไปปลูกก็มือกี่ล่ะ เรื่องของเหมือนมึง
ไปไป ไปไป
ไป ไป
ไป
ไป เรื่องของเพิ่นเบิ้งน่ะ
จังได
หนาวน่ะ ไปบอกกับน้องนะไป
ไป จะตัวกันวะ
กูเอ็นมานอนนั่นอยู่ละ
โอ้ย
มานอน
ออกไปแม่มูไปเบิร์ดแล้วเฮ้ย ออกไป
ไปจะมาปลุกเขาทำไมเดี๋ยวเขาเหนื่อย
ออกไปแม่
เขาเหนื่อย
เขาเหนื่อยอะไร ออกไปลงออกไปแล้ว
ให้ไปเปิดประตูไปปิดห้องไว้ทำไม
พี่พี่โอบไปแล้ว ออกไป
ไม่เอาเขาเหนื่อย
นี่นี่นี่ เอาเอากระเป๋าผมมาด้วย ออกไป
เขาเหนื่อย
เหนื่อยอะไร
เออที่รักมานอนกับเขาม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 า
เออชีวิต
ที่รักมานอนกับเขาเร็วเขาเหนื่อย
ตกเตียงแท้ตกเตียงแท้ ออกไป ไป